จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณบังเอิญเดินไปเจอทองคำกลางทะเลทรายแต่สุดท้ายสวรรค์ก็ดันมาเล่นตลกให้คุณได้แค่มองและเอามันไปไม่ได้ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเจอกับผมอีกแล้วกับช่องคนเล่าหนังและคลิปนี้ผมก็ได้นำหนังใหม่ที่มีชื่อเรื่องว่า Gold สองพันยี่สิบสอง มา spoil รับชมกันนะครับภายในหนังจะเล่าถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังจะสิ้นหวังในชีวิตแต่จู่ๆวันหนึ่งชีวิตของเขาก็เกิดมีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเมื่อเขาได้เดินไปเจอทองคำที่มีขนาดใหญ่บนทะเลทรายที่แห้งแล้งแต่สุดท้ายสวรรค์ก็ดันมาเล่นตลกให้เขาไม่สามารถขุดมันขึ้นมาได้แถมยังต้องมาเจอกับอุปสรรคอีกมากมายและก็ต้องรีบเอาชีวิตรอดออกไปส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้นเดี๋ยวมารับชมและรับฟังผม spoil กันต่อได้เลยครับ มันเป็นความโชคดีหรือว่าโชคร้ายก็ไม่รู้นะครับเมื่อชายผู้ตกอับคนนี้ที่กำลังจะเดินทางเข้าไปทำงานในเหมืองแร่แห่งหนึ่งพอเขาได้ลงจากรถไฟเขาก็ตรงไปที่ปั๊มน้ำมันที่อยู่กลางทะเลทรายทันทีเพื่อไปถามเจ้าของปั๊มว่าได้มีใครส่งคนมารับเขาหรือไม่เพราะว่าเขาได้นัดคนเอาไว้ที่นี่แต่เจ้าของปั๊มกลับไม่สนใจนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะพูดคุยกับเขาพอสักพักก็ได้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเขาคือคนที่นัดเอาไว้และตอนนี้ก็กำลังจะพาเข้าไปในเมืองพอขับมาได้สักพักนะครับรถของพวกเขาก็เกิดยางแตกระหว่างทางจึงจำเป็นที่ต้องรีบเปลี่ยนทันทีเพราะแถวนี้มันอันตรายเป็นอย่างมากไม่มีบ้านคนมีแต่ทะเลทรายและสัตว์ร้ายที่พร้อมจะเข้ามาได้ทุกเมื่อ วันเวลาล่วงเลยมาจนถึงกลางคืนนะครับแต่พวกเขาก็ยังไปไม่ถึงไหนและก็ต้องจำเป็นที่จะต้องนอนกลางทะเลทรายนี่และคืนนี้พวกเขาก็จะต้องก่อไฟทิ้งไว้ทั้งคืนเพื่อคอยไล่หมาป่าที่มันจะเข้ามาทำร้ายหนึ่งคืนผ่านไปนะครับพวกเขาทั้งสองก็ยังขับรถอยู่ในกลางทะเลทรายแต่วันนี้พระเอกของเราอาสาที่จะขับไปเองเพื่อให้ตาลุงคนนี้ได้นอนหลับพักผ่อนแต่แล้วเรื่องราวที่ไม่น่าเกิดมันก็ดันมาเกิดตาลุงคนนี้เขาก็พยายามบอกกับพระเอกตลอดเวลาว่าห้ามเปิดแอร์ในรถเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นรถจะพังและก็ขับต่อไปไม่ได้แต่พระเอกของเรากลับไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะครับก็คนมันร้อนอ่ะเปิดแอร์แค่นี้มันจะทำให้รถพังได้ยังไงแล้วรถก็เกิดพังขึ้นมาจริงๆอย่างที่ตาลุงคนนี้ได้บอกจนสุดท้ายพวกเขาก็ต้องจอดกลางทางเพราะไปต่อไม่ได้และมันก็ทำให้ตาลุงเกิดอาการโมโหที่ก็บอกไปแล้วว่าอย่าเปิดทำไมถึงไม่เชื่อกันแต่ในขณะนั้นเองพระเอกของเราที่กำลังรู้สึกผิดกับการที่ไม่เชื่อในสิ่งที่เจ้าของรถได้บอกนะครับและเขาก็ได้เดินไปฉี่แถวนั้นพอดีแต่ทว่าสายตาเขากลับมองไปเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ใกล้แถวนั้นมันเป็นก้อนหินหลายๆก้อนทับถมกันอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีแสงอะไรบางอย่างเปล่งประกายออกมาเขาจึงได้เดินไปดูที่กองหินพวกนั้นนะครับแล้วก็ก้มดูไปว่านี่มันคืออะไรและแล้วเรื่องราวความน่าเหลือเชื่อมันก็บังเกิดขึ้นต่อหน้าเมื่อเขาได้ไปเห็นก้อนหินขนาดใหญ่สีทองที่มันฝังลงไปในดินนี่ดูจากตรงนี้มันมีขนาดที่ใหญ่เป็นอย่างมากเขามองมันอยู่นานนะครับแล้วก็คิดว่ามันคือทองจริงๆหรือเปล่าหรือว่าใครเล่นพิเรนมาพ่นสีบนหินก้อนนี้จนกระทั่งเขาได้ตัดสินใจเรียกให้ตาลุงคนนี้มาดูด้วยกันว่าที่เขาได้เห็นนั้นมันคือทองคำจริงๆหรือไม่ตาลุงเขาก็ได้บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ในกลางทะเลทรายแบบนี้จะมีทองคำขนาดใหญ่มาฝังเอาไว้ นั้นก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเป็นทองคำจริงๆเอาไฟมาเผายังไงมันก็ไม่มีทางดำและนั่นเองนะครับมันจึงทำให้พวกเขาทั้งสองต้องดีใจเป็นอย่างมากวันนี้มันคือทองคำจริงๆและต่อไปนี้พวกเขาก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีและก็ไม่ต้องไปหางานทำในเมืองอีกชายทั้งสองคนพยายามช่วยกันขุดนะครับแต่ยิ่งขุดลึกไปเท่าไหร่ทองคำก็มีขนาดใหญ่มากขึ้นไปเรื่อยๆขนาดที่ว่าเอารถมาดึงมันขึ้นมาก็ยังไม่สามารถเอาขึ้นมาได้ วันเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับกับการขุดยิ่งพวกเขาช่วยกันขุดไปเท่าไหร่ทองคำก้อนนี้มันก็ใหญ่มากขึ้นเท่านั้นอาจจะใหญ่พอๆกับรถที่พวกเขาขับมาก็เป็นไปได้จนกระทั่งมาถึงตอนเย็นตาลุงคนนี้ก็ได้บอกให้เลิกขุดนะครับแล้วก็รีบหาที่นอนพร้อมกับรีบหาฟืนมาก่อกองไฟเอาไว้เพื่อไม่ให้หมาป่ามันเข้ามาทำร้ายไม่อย่างนั้นพวกเราจะกลายเป็นอาหารของพวกมันค่ำคืนของคืนที่สองที่พวกเขาได้อยู่กลางทะเลทรายนะครับคืนนี้เป็นคืนที่พวกเขามีความสุขเป็นอย่างมากไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอนั้นมันคือสิ่งที่สวรรค์ประทานมาให้หรือเปล่าแต่นับต่อจากนี้ไปพวกเขาทั้งสองก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีทันทีและตาลุงคนนี้ก็ได้เสนอความคิดไปว่าพวกเราไม่สามารถที่จะนำทองที่มีขนาดใหญ่โตแบบนี้ขึ้นมาได้พวกเราต้องไปหาเครื่องมาช่วยขุดเจาะแล้วก็ดึงมันขึ้นมาและตาลุงก็ยังบอกอีกว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นคนเฝ้าทองเองแล้วก็ให้พระเอกของเราขับรถไปในเมืองเพื่อไปหาคนคนหนึ่งแล้วก็ไปเอาเครื่องขุดมาแต่ทว่าพระเอกของเราก็ไม่ตกลงนะครับและเขาก็ได้บอกว่าเขาจะเป็นคนเฝ้าเองเพราะเขาเป็นคนเจอมันแล้วก็ไม่ไว้ใจตาลุงคนนี้จนกระทั่งตาลุงเขาก็ไม่อยากที่จะบังคับนะครับแต่เขาก็เตือนว่าแถวนี้มันอันตรายเป็นอย่างมากพื้นที่แถวนี้เขารู้จักมันเป็นอย่างดีมันไม่มีน้ำมันไม่มีอาหารหรือแม้กระทั่งที่หลบซ่อนและยังไม่พอยังมีหมาป่าที่หิวโหยแล้วก็พร้อมจะกินเราได้ทุกเมื่อและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้เวลาถึงห้าวันที่เขาจะกลับมาแต่สุดท้ายพระเอกของเราก็ยังดื้อดันที่จะขอเฝ้าทองนะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่ไว้ใจตาลุงคนนี้อยู่ดีภาพตัดมาในตอนเช้าลุงคนขับรถเริ่มออกเดินทางแล้วก็แบ่งน้ำแบ่งอาหารเอาไว้ให้และเขาก็ยังทิ้งโทรศัพท์ดาวเทียมไว้ให้ด้วยถ้ามีอะไรเขาจะได้โทรหาท่ามกลางทะเลทรายอันเวิ้งว้างไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้ที่จะมีก็มีแต่ความว่างเปล่าเขาจึงรีบที่จะทำที่พังนะครับและก็ต้องทนเฝ้าอยู่อย่างนี้ถึงห้าวันคืนแรกทุกอย่างก็ยังไม่มีอะไรมากแต่ก็ยังมีเพียงเสียงขู่ของหมาป่าเท่านั้นแต่พวกมันก็จะไม่กล้าเข้ามาเขาเพราะเขาได้ก่อไฟทิ้งเอาไว้ทั้งคืนตามอย่างที่ตาลุงคนนั้นได้บอกวันเวลาล่วงเลยไปถึงวันที่สามอาหารแล้วก็น้ำของเขาเริ่มเหลือน้อยลงสุขภาพเขาเริ่มย่ำแย่หน้าตามีแต่บาดแผลจากการโดนแดดเผาไหม้เขาเริ่มอ่อนเพลียเพราะยังไม่ได้ทานอะไรแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขายังพอยิ้มได้และก็สู้ต่อก็คือเขายังได้เห็นทองคำที่มันยังอยู่ต่อหน้าเขาเขาจะเฝ้ามันเขาจะไม่ให้ใครมายุ่งกับทองของเขาจนกระทั่งวันที่สี่เขาเริ่มที่จะคิดว่าถ้าหากว่านั่งเฝ้าอยู่แบบนี้จะต้องตายแน่ๆเขาจึงได้ออกเดินทางเพื่อไปหาอาหารหรือเสบียงอะไรก็ได้ที่จะพอมาประทังชีวิตจนกว่าตาลุงคนนั้นจะกลับมาจนเขาได้เดินไปเจอเครื่องบินลำเก่าลำหนึ่งที่ได้ตกลงมาตรงนี้นะครับสภาพเครื่องบินมันเหมือนตกลงมานานแล้วไม่มีอาหารเหลือเลยแม้แต่อย่างใดแต่ก็จะมีเพียงซากของเครื่องบินเท่านั้น พระเอกของเราก็เลยทำการรื้อเครื่องบินลำนี้แล้วก็เอาไปทำที่พักหลบแดดให้กับตัวเองจนกระทั่งก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมามาเป็นสายของตาลุงได้โทรมาหาเขาแล้วก็ได้บอกว่าตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาที่นานกว่าเดิมเพราะติดปัญหาในการขนส่งและรถก็ไม่ค่อยดีด้วยขอให้จงรอแล้วก็เฝ้าทองเอาไว้ให้ดีและเขาก็จะรีบกลับมาความทุกข์และความลำบากของชายคนหนึ่งที่ต้องคอยเฝ้าสิ่งของที่มีค่าที่ไม่ใช่ของตนแต่อยากที่จะได้มาครอบครองจนไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองว่าจะเจอกับอะไรบ้างขอเพียงแต่ได้เห็นมันอยู่ต่อหน้าทุกๆวันก็พอและยังหนำซ้ำที่ทุกๆคืนนะครับที่เขาไม่เคยนอนหลับเลยเพราะว่าจะต้องคอยมาดูหมาป่าที่จะเข้ามาใกล้เต็นท์และก็ภาวนาอยู่อย่างเดียวว่าเมื่อไหร่ตะลุงคนนั้นจะกลับมาสักทีภาพตัดมาในวันที่หกน้ำเริ่มหมดอาหารก็ไม่มีพระเอกของเราจึงได้เดินไปที่ซากเครื่องบินอีกครั้งเพื่อไปหาอุปกรณ์ที่เขาจะสามารถออกไปหาอาหารได้และแล้วในขณะที่เขากำลังรื้อค้นของที่อยู่ในเครื่องบินอยู่ๆก็ได้มีผู้หญิงเร่ร่อนคนหนึ่งได้เดินมาที่เครื่องบินนะครับเขาพยายามหลบไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ได้เห็นเขาแต่หลบยังไงมันก็หลบไม่มิดผู้หญิงคนนี้ได้เข้ามาถามเขาว่ามาทำอะไรแถวนี้ได้หนีอะไรมาหรือเปล่าอยู่คนเดียวหรือมีใครมาอยู่ด้วยส่วนพระเอกของเราก็พยายามที่จะไม่พูดด้วยนะครับเพราะว่ากลัวว่าเธอจะรู้ว่าเขาได้แอบซ่อนทองเอาไว้เขาพยายามหลบสายตาเธอพยายามไม่ตอบคำถามที่เธอถามแล้วก็ภาวนาว่าเมื่อไหร่เธอจะไปสักทีจนกระทั่งเธอเริ่มเกิดความสงสัยว่าทำไมนายคนนี้ถึงไม่ยอมตอบอะไรเลยเหมือนมีความลับอะไรบางอย่างปิดบังอยู่และเธอก็พยายามยื่นน้ำและอาหารที่เธอพอมีให้นะครับแต่เขาก็ไม่สนใจและอยากที่จะให้เธอไปไกลๆพอพวกเขาได้เดินมาถึงที่เต็นท์เธอก็ได้ถามเขาหลายคำถามเธอเซ้าซี้เขามากเกินไปและเธอก็ไม่เชื่อในสิ่งที่นายคนนี้ได้บอกว่ามันไม่มีอะไรเพราะสายตาของเขามันมีอะไรเหมือนปิดบังเอาไว้อยู่จริงๆแต่มันยังไม่พอแค่นั้นนะครับเธอได้พูดมากเกินไปเธออยากรู้จริงๆว่านายคนนี้มีอะไรปิดบังทำไมถึงไม่อยากให้เธอรู้มันจะต้องมีความลับอะไรแน่ๆจนกระทั่งความอยากรู้อยากเห็นของเธอมันก็ทำให้เธอต้องเสียชีวิตนะครับพอพระเอกของเราเกิดอาการทนไม่ไหวที่เธอเซ้าซี้มากเกินไปเขาฟาดเธอไปอย่างแรงจนสุดท้ายเธอก็ตายหลังจากที่เธอได้เสียชีวิตเขาก็ได้จัดการกับร่างของเธอนะครับเพราะว่ารู้สึกผิดเป็นอย่างมากเขาเสียใจที่กระทำอย่างนั้นลงไปเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นถ้าเธอไม่ถามแล้วก็รีบเดินจากไปมันก็คงจะไม่ทำให้เธอตายภาพตัดมาในวันที่เจ็ดนะครับน้ำหมดอาหารก็หมดเมื่อไหร่ตาลุงคนนั้นจะกลับมาสักทีเขาเริ่มที่จะเป็นประสาทเริ่มเกิดภาพหลอนและจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตาลุงคนนั้นได้โทรมาถามว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เขายังกลับมาไม่ได้เพราะติดด่านอยู่และก็คงใช้เวลาอีก สองสาม วันขอให้จงรอแล้วก็ดูแลทองให้ดีๆท่านผู้ชมครับแค่อาหารกับน้ำที่ไม่มีจะให้กินนี่ก็แย่มากพออยู่แล้วณตอนนี้ยังมาเกิดพายุทรายอีกและพายุนี่มันก็พัดเอาเต็นท์ของเขาพังพินาศแบบไม่มีชิ้นดีทุกอย่างโดนพายุซัดสลาบคาบไปหมดและตัวเขาเองนั้นก็ยังถูกไม้มาปักที่ท้องอีกด้วยเขาเริ่มรู้สึกทนไม่ไหวเพราะบาดเจ็บที่ท้องและก็อาจจะตายอีกในไม่ช้าเขาได้พยายามคลานหาทองเพราะทรายนั้นได้ทับถมอยู่และก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหน จนกระทั่งเขาเริ่มตัดสินใจดึงไม้ที่ปักอยู่ที่ท้องออก แล้วก็รีบทำแผลโดยไว น้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่มี อาการใกล้ปางตาย จนมันทำให้เขาต้องนอนอยู่อย่างนี้และขยับตัวไม่ได้ แต่ในขณะนั้นเอง ตัวเขาก็เหมือนจะเกิดภาพหลอนอีก ว่าเขานั้นได้เห็นผู้หญิงเร่ร่อนที่เขาได้พลั้งมือไปมาหลอกหลอนเขา คอยมาถามแล้วก็เอาน้ำมาให้ แล้วก็คอยมาหัวเราะอยู่ข้างๆหู เขาเริ่มไล่เธอให้ไปไกลๆเพราะคิดว่านี่คือภาพหลอนแน่ๆ เธอตายไปแล้วเธอจะมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าได้อย่างไร จนกระทั่งผู้หญิงคนนี้ได้เข้ามาถามว่า คุณได้เห็นพี่สาวฝาแฝดของฉันหรือไม่ เธอผ่านมาแถวนี้ ฉันกำลังที่จะตามหาเธอ และนั่นเองนะครับ เขาจึงได้รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นมันไม่ใช่ภาพหลอน แต่มันเป็นน้องสาวฝาแฝดของหญิงเร่ร่อนคนแรกนั่นเอง พระเอกของเราก็เลยกลัวนะครับ ว่าเธอนั้นจะมาเห็นศพของพี่สาวตัวเอง แล้วก็อาจจะรู้ว่าใครเป็นคนลงมือ เขาก็เลยรีบไล่เธอให้ไปไกลๆแล้วก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แต่ด้วยน้ำใจของเธอนะครับ เธอพยายามที่จะพาเขาไปที่แหล่งน้ำแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือ แต่เขาก็ไม่รับแถมยังมาไล่ให้ไปไกลๆอีก ณ ตอนนี้เธอก็ทำได้แค่เพียง ก่อกองไฟไว้รอบๆตัวเขาเพื่อไม่ให้หมาป่าได้เข้ามา จากนั้นนะครับตาลุงได้โทรมาหาเขาอีกครั้งว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็บอกว่าใกล้ถึงแล้วนะอดทนหน่อย อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว หมาป่าสิบกว่าตัวล้อมรอบตัวเขาเอาไว้นะครับ มันค่อยๆเข้ามาทีละตัว จนพระเอกของเราต้องรีบบอกกับตาลุงคนนั้นว่าให้รีบมาหน่อยจะไม่ไหวอยู่แล้ว มีหมาป่าอยู่เต็มไปหมด ถ้าช้ากว่านี้ก็คงได้เป็นอาหารของพวกมันแน่ๆ เมื่อความไว้ใจและอ่อนต่อโลกของชายคนหนึ่ง ที่คิดว่าคนใกล้ชิดจะไม่หักหลังแล้วก็จริงใจด้วย เขาคอยอุตส่าห์เฝ้าทองอย่างใจจดใจจ่อ เพื่อรักษาคำมั่นสัญญาที่ไว้ให้ ถึงแม้ว่าเขาจะลำบากขนาดไหน และเจออะไรมาบ้าง เขาก็ยังจะรอให้ตาลุงคนนั้นรีบกลับมาไวๆ แต่ความดีของเขา มันกลับเป็นช่องโหว่ให้คนเลวๆอย่างตาลุงคนนี้ได้เอาเปรียบ ท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วนั้นตาลุงคนนี้ได้เข้ามาถึงที่นี่นานแล้ว แต่เขาไม่ยอมเข้าไปหาพระเอกของเรา เขาได้เพียงแค่แอบมองผ่านกล้องสองทางไกลเท่านั้น เพราะตาลุงคนนี้กำลังจะปล่อยให้พระเอกถูกหมาป่าจัดการ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาแบ่งทองกับใคร เขาคอยนั่งมองอย่างเลือดเย็น เขานั่งมองหมาป่านับสิบตัวกำลังลุมถึงพระเอกของเรา และสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สมใจของตาลุงคนนี้ พระเอกของเราถูกหมาป่าจัดการแล้วก็กลายเป็นอาหารพวกมันไปในที่สุดและหลังจากที่พระเอกได้ตายไปนะครับ ตาลุงที่กำลังแอบซุ่มดูอยู่ก็รีบขับรถลงมาพร้อมกับรถตักดินขนาดใหญ่ เพื่อคิดว่าจะมาขุดทองเอาไปแต่เพียงผู้เดียว แต่เวรกรรมมันก็มีจริง ตาลุงคนนี้ถูกธนูปริศนายิงเข้ามาจนเสียชีวิตทันที ภายในหนังนั้นไม่ได้บอกนะครับว่าใครเป็นคนยิง แต่ผมคิดว่าน้องสาวฝาแฝดของหญิงเร่ร่อนน่าจะเป็นคนแอบซุ่มดูอยู่เหมือนกัน และก็เหมือนกับว่าเธอจะรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยว่าพี่ของเธอนั้นตายอย่างไร และก็ใครเป็นคนทำไม่อย่างนั้นเธอคงมาช่วยพระเอกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว และคงไม่ปล่อยให้เขาเป็นอาหารของหมาป่า และเธอก็อาจจะรู้ด้วยว่าชายสองคนนี้กำลังที่จะขุดทองไปนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าใครยังสงสัยอะไรในเรื่องนี้อยู่ก็ไปหารับชมกันได้ เนื้อหาในคลิปและคำอธิบายอาจมีการเสริมเติมแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ถ้าหากไม่ถูกใจกันผมเองก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากถูกใจท่าน ผมก็ขอเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนคลิปนี้ผมก็คงต้องขอกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกัน สวัสดีครับ